เพิ่งไปจ่ายตลาดมานะ เฮ้อถึงบ้านสักที เอาสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเซนโซเซกับเกมที่มีชื่อว่าเฮาตีนเป็ดหรือบ้าน flipper เฮ้ย บ้าน flipper เฮาตีนเป็ด เฮ้ย House flipper บ้านตีนเป็ด เออ ถูกแล้ว และคลิปนี้ก็มาอยู่กันใน part ที่ เจ็ด แล้วสำหรับเกม House Flipper นะครับ จริงๆก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเราก็ใช้เวลาในการตัดต่อคลิป แล้วก็เล่นเกมนี้ค่อนข้างจะนานพอสมควรเลยทีเดียว เพื่อให้คนดูเนี่ยรู้สึกสนุกที่สุดนะ ไม่น่าเบื่อ ดูแล้วจบแล้วแบบรู้สึกว่าได้ความสุขจริงๆ ยิ้มทั้งวันเหมือนไปโดนตัวไหนมา ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะรับรู้ข่าวสารเกี่ยวกับเรา ลงคลิปใหม่ๆ ก็เห็นก่อนใคร สามารถไปกดถูกใจและติดตามเราได้ในเพจ Zenzozay Channel และตอนนี้ครับเราก็ได้ทำบ้านต่างๆ นานามามากมายเลย แต่ก็ยังมีคนมา request บ้านแบบต่างๆ อีกเรื่อยๆ อย่างเช่นบ้านสองชั้นอะไรอย่างงี้ ว่าอยากจะดูเราทำบ้านสองชั้นบ้าง โอเค เดี๋ยววันนี้จะลองหาดูบ้านสองชั้นสักหลังแล้วกันนะ และบ้านที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้นะครับไม่ใช่สองชั้น นี่สองชั้นต้องอยู่ตรงนี้ บ้านสีชมพูเป็นต้นไป มีทั้งหมดสี่หลังให้เลือก บ้านสองชั้นนะ แต่เราคิดว่าน่าจะเริ่มจาก หลังที่มันเล็กที่สุดก่อน เราจะได้แต่งไม่เยอะเกินไปนะ เพราะเรายังไม่เคยรู้เลยว่าบ้านสองชั้นมันแต่งยังไง จริงๆอ่ะทำคลิปมาหลายคลิปแล้ว ยังไม่ได้มีบ้านไหนเป็นบ้านสองชั้น โอ้โห บ้านหลังนี้นี่แบบสีนี่แป้นชิบหายเลย นี่แน่ใจเหรอว่าบ้านมือสองปกติจะเจอแต่บ้านที่แบบว่าเหมือนซากบ้านมากกว่า อันนี้นี่ดูสวยงามสวยเช้ง อ่ะแล้วถ้าเป็นหลังถัดไปล่ะ เออหลังนี้ก็เออเนี่ยมันจะเจอแต่บ้านสภาพอย่างนี้ทั้งนั้นน่ะ แต่ดูท่าน่าจะแต่งยากเก็บไว้ก่อนแล้วกันเป็นของดี เราจะเอาบ้านหลังนี้ก่อน เพราะว่าอยากเห็นบ้านที่มันซื้อมาแล้วมันเป็นบ้านจริงๆอ่ะปกติแม่งเจอแต่บ้านที่แบบเป็นซากบ้านทั้งนั้นน่ะส่วนในช่องนี้เขาบอกว่ามันเป็นบ้านของดาราละครเวทีที่มีชื่อว่าบอนนี่บีไหนดูซิเข้าไปดูหน่อยมันจะสวยน่ารักแค่ไหนไอ้บอนนี่บีเนี่ย ฮะ ฮะ เดี๋ยว นี่ใครอะ นักร้องชาวเขมร What What ใช่เหรอ กูช็อกแป๊บบ้านในตานี่เหรอวะเนี่ย ฮะ มึงมีดอกไม้ด้วย โอ้โหมึงมุ้งวิ่งไปไหนเนี่ย สงสัยน่าจะคนละบอนนี่บีกันช่างมันงั้นเราซื้อบ้านเลยละกัน โอ้โหมาถึงแล้วครับ บ้านสีชมพู บ้านของบอนนี่บี ไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่นายใช่ไหม โอ้โห รถออดี้สีชมพูมาเลย ลงรถนี่แบบม่วงเชียว อะไรเนี่ย นี่มีตู้โอ้โหจักรยานยังสีชมพูกุลละทวย ห้องนี้ อือหือ ชมพูแป้นมาเลยแต่ละชิ้น นี่ชั้นวางเคาน์ตรงเคาน์เตอร์รูปภาพห้องครัว ตู้เย็นตู้เย็นแดงแป๊ดฮะ อันนี้อือหือเก้าอี้ด้านหลัง จุดชมวิวด้วยสีอื่นได้ไหมได้โปรด อ่ะดูห้องนี้ นี่แบบ มันเจ้าแม่หรือเจ้าพ่อแฟชั่นวะเนี่ย มีลูกกามเทพด้วย อือหือนกเนิก สุดยอดบ้านนายนี่ จริงๆแล้วนายจะชอบสีแดงสีน้ำเงินอะไรเหมือนคนปกติทั่วไปใช่ไหม แต่เผอิญนายเป็นคนกลัวเมีย นายก็เลยต้องเลือกสีที่เอาใจเมีย ถูกต้องไหม นี่น้ำรั่วด้วย ใช่ มันต้องใช่แน่ๆ ไอ้บอนนี่บีเป็นคนกลัวเมียครับ ฮั่นแน่ มีเสื่อโยคะของเมียด้วย อ๋อไม่ใช่นะมันผม อันนี้ อือหือ ตุ๊กตงตุ๊กตา เดี๋ยว ห้องนอนสีแป่นขนาดนี้ถามจริงนอนหลับเหรอวะเนี่ย ดอกมงดอกไม้ ห้องนี้ล่ะ โอ้โห นี่ห้องแต่งตัว ห้องน้ำข้างล่างยังไม่พออีกเหรอฮะ ยังต้องมีห้องเก็บเสื้ออะไรอย่างงี้แบบห้องใหญ่โตมากอะ่ะ ก็นี่คือบ้านทั้งหมดของบอนนี่บี แล้วมันมีอะไรให้ต้องปรับปรุงอะไรตรงไหนอีกเนี่ย บอกเลยว่าถ้าทำมานี่อาจจะไม่สวยเท่าเดิมนะ แล้วแต่คนชอบ บางคนอาจจะชอบสีแปนๆแต่เดี๋ยวเราจะทำให้สีมันดูจืดลงนิดนึง โอเคนะ พร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปแต่งกันเลยดีกว่า อ่า เริ่มมืดละ เปิดไฟก่อน ชึบ โอ้โห ซ่อมอันนี้ เห็นมันรั่วอยู่ เดี๋ยวน้ำท่วมบ้านพอดี แต่จริงๆมันก็ไม่ท่วมบ้านนะ พูดเล่นไปงั้นแหละ มันก็รั่วอยู่ตรงเนี้ย เช็ดออกมันก็หาย แวบเขาให้ อืม เฮ้ย เพิร์ก อ่ะ เพิร์กก่อน ชึบ เต็มเกือบหมดละ อย่างแรกที่เราจะทำกันก็คือปรับให้โทนของห้องมันดูสว่างขึ้นนะ โอ้โห กระเบื้องขาวรอยต่อใหญ่มาก ไม่ work เอาเป็นอย่างอื่นดีกว่า ให้มันดูทันสมัยนิดนึง บอกแล้วว่าหลังนี้จะต้องเน้นแนววินเทจนะครับ โดยที่ว่าคุมเฉดเดิม อันนี้ก็ไม่ work จะเน้นเป็นสีชมพูนะ บ้านหลังนี้ชมพูขาวดีกว่า สีแบบฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้ง เห็นเรียกร้องกันมาหลายคนแล้วอยากดูบ้านสีชมพู <laughs> อ่ะ สงสัยต้องพื้นไม้เหมือนเดิมแล้วแหละ ให้มันดูทันสมัยที่สุด พื้นกระเบื้องไม่โอ เป็นพื้นอื่นๆมันก็จะเข้มเกินไป เพราะฉะนั้นพื้นไม้แบบนี้แหละ work ที่สุดแล้ว ดูทันสมัยแล้วก็ปรับโทนให้บ้านดูใหม่ขึ้น ถ้ามันมีกระเบื้องแบบสีขาวล้วนไม่มีลายเส้นนี่ก็จะโอเคมากเลย จะดูไฮโซขึ้นมาทันที นี่เปลี่ยนโทนดูสว่างขึ้นนิดนึง แต่ตรงกำแพงนี่คงต้องปรับอีกเยอะ โทนสีขาวกับสีชมพู เอาสีขาวมาก่อนนะ ต้องเป็นพาสเทล ละเลงขาวก่อนตอนนี้ ทับให้หมด พวกลายเส้นสีสันอะไรเนี่ยไม่ชอบ เอาออกไป ไม่รู้จะตกแต่งอะไรเลอะเทอะเนี่ย อืมเนี่ยแหละทาสีขาวดูดีกว่าเยอะ โอ้โหลายเส้นมาเป็นโรงละครสัตว์เลยนะเนี่ย ลบทิ้ง ลบทิ้ง อืม เห็นไหม พอมันเริ่มขาวมันก็ดูดีขึ้น มีอะไรก็ไม่รู้ลายพอยต์มาเลย นี่ มุมนี้ด้วยมุมนี้ เอาเป็นสีขาว นี่ ตรงไหนที่สีมันอ่อนอยู่แล้วเราก็จะให้มันอ่อนลงอย่างที่มันเป็นสีชมพูพาสเทลเราก็ปรับให้มันเป็นขาวไปเลย โซนห้องครัวแต่งหน่อยดีกว่า เป็นลายไม้ ไม้ตะเคียนสุดเฮี้ยน สีสว่างจะไม่เฮี้ยนเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นสีเข้มๆอันนั้นเฮี้ยนแน่นอน เพราะฉะนั้นบ้านไหนที่มันออกแนวพาสเทลพาสเทลเราก็จะใช้ไม้ตะเคียนที่เป็นสีสว่างๆนะ นางตะเคียนอ้อๆหน่อย สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ต้นๆกำลังดี แต่ถ้าเป็นไม้ตะเคียนสีเข้มๆ ก็น่าจะได้นางตะเคียนที่ สี่สิบ อัพ อารมณ์แบบไวยทองจะจู้จี้นิดนึง อันนั้นเฮี้ยนสั่งเจ้าของบ้านซักผ้าทุกวันชัวร์ๆได้มาแล้วครับ มุมไม้ของเรานะฮะ เพียงเท่านี้ก็จะไม่เหงา มีนางตะเคียนเป็นเพื่อนแล้ว เอ่อ โทนสีขาวตัดชมพู เดี๋ยวก่อน กำแพง กำแพงฝั่งนู้นเป็นสีขาว เออ ถ้างั้นอันนี้ก็ต้องสีขาวด้วยสิ อืม โอเค เดี๋ยวเริ่มละเลงสีใหม่ ผิดพลาดไปนิดนึง สีขาว แปะตรงนี้ จะให้สีมันไปทิศทางเดียวกันนะ แบบจะให้สีหนึ่งเป็นแนวกว้าง อีกสีหนึ่งก็เป็นแนวยาวไปประมาณนี้ ตัดกันสองสี ก็จะได้มุมพอดี และบ้านนี้ตั้งใจว่าเราจะไม่มีอะไรที่มันสีชมพูแป่นเกินไป นี่เอาทิ้ง กระถางต้นไม้ตู้ พรม ตู้นี้ โอ้โห สีชมพูมันแป่นเกินไปนะ ไม่เอา เราอยากได้ที่มัน มันเป็นสีชมพูแบบพาสเทลมากกว่า เอาทิ้งให้หมด ทิ้งให้หมด อืม ต้นมงต้นไม้ สีน้ำเงินมาได้ไงเนี่ย ออกไป ต้องคุมโทนหน่อย มันดูเชยแล้วนะ สีอะไรที่มันแบบชมพูแป่นๆอย่างนี้ ขายทิ้งให้หมด มีอะไรอีกไหม แน่ ชั้นไม้ เอาออกด้วย ต้องเอาพวกนี้ออกให้หมด ไม่งั้นเดี๋ยวมันหล่นลงมาเละเทะ ขี้เกียจจัด เอามันทิ้งไปทั้งแถบนั่นแหละ นี่ เท่านี้เราก็จะเหลือแต่สีที่มันแบบเป็น อ่า ชมพูหวาน เรียกว่าชมพูพาสเทลนะ เราจะใส่เคาน์เตอร์ครัวแบบเดิม เพิ่มเติมแค่มันเป็นสีชมพูอ่อน มันไม่ใช่สีชมพูแป้นแบบเมื่อกี้ ต้องวางให้ตรง โอ้โห พอดีบล็อกเลย สวยมากอันนี้ ขายถังสีทิ้ง เอาไมโครเวฟกลับเข้าที่ครับ เรียบร้อย แล้วก็พรม ต้องเป็นสีชมพูพาสเทล จริงๆมันไม่อยากให้มันมีลวดลายเลยว่ะ แต่อีทรงที่มันเป็นพาสเทลมันก็ดูเล็กเกินไป อันนี้มีลวดลายมันดูเฉยๆไม่รู้ มันไม่เข้าอ่ะ ก็มีตู้ ตู้นี้ได้ไหม ตู้สีขาว ไม่ work เว้ย ตู้มันดูใหญ่ๆ เปลี่ยนเป็น เออ ประมาณนี้น่าจะได้ จริงๆอ่ะ พาสเทลมันจะดูออกแนววินเทจนิดนึงด้วยนะ มันจะดูไม่ modern เท่าไหร่ นี่ เพราะฉะนั้นใช้ตู้แบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวนี้เขาจะเน้นเรียบๆ ถ้าเกิดสมมุติแต่งเป็นแนว modern อย่างโซฟาอะไรเงี้ย เขาก็จะไม่ใช้แบบที่มันมีพนักพิงใหญ่ๆละ มันเชยนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นตู้แบบเดียวกัน เอาไว้วางรูปภาพ แล้วก็วางเหล่าเป็ดทั้งหลาย ห้องก่อนเรียกนก ห้องนี้เรียกเป็ด เหลือหงส์กับห่านยังไม่ได้เล่น เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เสร็จแล้วก็จัดรูปภาพสวยๆมาสักรูปหนึ่ง ติดมุมนี้ นี่โทนสีมันจะออกประมาณหวานๆนะ เป็นดอกไม้ด้วย แล้วก็สีแบบอ่อนๆ ตรงนี้ได้อีกภาพหนึ่ง เอาเป็นขนมดีไหม เผื่อนั่งกินข้าวหิวๆดูขนมไป อืม มุมนี้ ไม่ work มันสูงเกินนะ อ่ะ เอาเค้กไปก่อน หนึ่งก้อน อันนี้ตามมา ไม่ได้ ต่ำเกินไป งั้นมาอยู่ข้างห้องน้ำแล้วกัน นี่ โอเค มันจะได้ดูไม่โล่งนะ ติดรูปติดอะไรพวกนี้เข้าไป ก็ช่วยเพิ่มสีสันให้บ้านแบบได้บรรยากาศมากยิ่งขึ้นด้วย ตู้เย็นวางล็อกอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ เพราะตู้เก่ามันใหญ่กว่า แต่ตู้เก่ามันสีแดงไง มันไม่มีสีสว่างแล้วก็เลยต้องใช้แบบนี้ อืม ได้แล้วห้องครัว โคมไฟไม่ไหวนะ มันมืดไปนิดนึง ต้องเป็นโคมไฟแบบ อืม ดอกไม้ เออ นี่ดอกไม้ดีกว่า ดูเพิ่มความหวานเข้าไปอีก เอาให้หวานแบบหวานเลี่ยนไปเลยนะ อืม ส่วนที่เหลือเพิ่มดาวไลท์เข้าไป จะได้แบบ เออ นี่มันบ้านแบบสมัยใหม่นะ ไม่ใช่บ้านเก่า บ้านสมัยใหม่ที่แบบเอามาตกแต่งใหม่ๆให้มันสวยๆ เดี๋ยวมันลองเปิดไฟสิ อืม คิดว่ามันจะมืดไปนะ ตรงแถวนี้ เปิดไฟ ชึบ นี่ โอ้โห ดูแบบสวยงามมากยิ่งขึ้น ตรงนี้มืดเกิน เพิ่มดาวไลท์เข้าไปอีกดวง แชะ นี่ไงล่ะ อ่า สวยละ สวยละ ส่วนตรงนี้ อือหือห้องนี้แบบสีสดใสมาก ขอเปลี่ยนนิดนึงดีกว่า โคมไฟมันมีสองอันแล้วมันไม่มีจุดเด่นน่ะ มันเหมือนกับมันเด่น มันแย่งกันเด่น เอาเป็นแบบอื่นบ้าง นี่ดีกว่า ดีไซน์ล้ำๆนิดนึง จะวุบเข้าไป โอ้โห ใช้ได้เลย แต่งเองชมเอง ตอนเข้ามาใหม่ๆเนี่ย บ้านมันมีต้นไม้ใช่ไหม จริงๆก็ไม่ได้อยากจะเอาออกนะ อยากจะเก็บไว้ แต่เผอิญว่ากระถางมันสีสว่างเกินไป มันสีแป๋นเกินไป มันไม่ใช่สว่างหรอก เอากระถางที่มันสีแบบสว่างสว่างขาวๆ คลีนคลีนนิดนึง นี่ มันจะได้ดูแบบสวยหน่อย ไม่ใช่สีโดดแป๋นมาตลก ต้นไม้เพิ่มดีไหม นี่มีกระถางขาวไหมอะ สีชมพูก็ได้อะ วางไหม ไม่เอา มันใหญ่ๆ มันต้องวางแยก อย่างนี้ มุมนี้นี่ดูท่าจะมืดไปนิดนึง เราขยับดาวไลท์มาดวงหนึ่งดีกว่า เอาออกครับ จัดมา ไว้ตรงหน้าประตูแม่งเลย แยกกันหน่อย เออ มันจะได้กระจายกันนิดนึง ไปกระจุกกันหมดเลย เสร็จละหนึ่งห้อง อันนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะ คิดว่าไม่น่าจะเพิ่มอะไรละ เดี๋ยวไปดูห้องต่อไป ปิดประตูกันยุงเข้า ห้องนี้ ห้องแต่งตัวโคตรจะแฟชั่น โดยส่วนมากเนี่ย ผู้ชายปกติก็คงไม่ชอบสีชมพูกันหรอก แต่ถ้าจะให้เราลองแต่งเป็นโทนสีชมพูดูก็อยากจะได้แบบชมพูที่มันหวานหวานหวานหน่อยอ่ะ ดูแบบแนวแนวชิคๆอ่ะ แบบพาสเทลมีสไตล์เป็นของมันอะไรเงี้ย จัดไปเจ้ากระเบื้องขาว อือหือ ไม่ใช่อ่ะ สีนี้ สีแบบไม่เข้ากับธีม เป็นสีอื่นดีกว่า เป็นไม้เข้มน่าจะ work กว่า อ่า ห้องน้ำเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นห้องที่แคบใช่ไหม ห้องที่แคบอ่ะ มันก็ต้องเพิ่ม detail เข้าไปนะ มันจะทำให้ห้องดูกว้างขึ้น อย่างใส่ลายไม้ ใส่ลายหินอะไรประมาณเนี้ย อ่ะ จัดไปพื้นก็ไม้ กำแพงก็ไม้ แต่จริงพื้นไม้เนี่ยไม่ไม่เหมาะกับห้องน้ำนะ เพราะว่าไม้เนี่ยเวลามันโดนความชื้นมากๆ มันจะบวมนะ เคยเห็นไหมไม้บวมแบบบวมเป่งออกมาแล้วเดี๋ยวมันก็จะระเบิดประมาณนั้นนะ ไม่ใช่ระเบิดแบบบึ้มเลยนะเว้ย อันนั้นมันหนังไมเคิลเบย์ละ มันระเบิดแบบค่อยๆแบบแตกโป๊ะอะไรเงี้ย อ่ะเดี๋ยวไม้เยอะเกินมันจะดูน่าเบื่อ เพราะฉะนั้นเอาเป็นสีดีกว่า สีให้มันมาตัดกับไม้ด้วยนิดนึง ครับ สีเดิมไปเลยครับ สีเดิมสีอะไรของมันก็ไม่รู้ แบบลวดลายมันสวยนะ ลายรังผึ้งอะไรอย่างงี้ ชอบ แต่ไม่ชอบตรงสีมันนี่แหละ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ โอเค นึกว่าจะทาไม่ได้ซะแล้ว โคมไฟจริงๆมันสวยอยู่แล้วแหละ แต่ก็ต้องจำเป็นขายทิ้ง เพราะว่ามันไม่เข้ากับธีมของเรา เราต้องใช้โคมไฟแบบประมาณไหนดีวะ นี่ อันนี้เลย ดอกทิวลิป ชะแวบ โอ้โห แสบตา มันจ้าซะเหลือเกิน รีบขายทิ้งให้ไว แล้วติดเป็นดาวไลท์แทน บอกแล้วนึกอะไรไม่ออกบอกดาวไลท์ฮะ ห้องนี้นี่ไม่จำเป็นต้องมีความแบบวินเทจมากเท่าไหร่ เพราะว่ากระจกห้องน้ำกับพวกของตกแต่งต่างๆ มันก็แบบเต็มที่แล้วอะ มัน มันเป็นห้องผู้หญิงเลยอะ อ่ะ เอาแบบเป็นแนวโมเดิร์นไฮโซไปสักห้องแล้วกัน แต่ก็ยังออกคุมโทนแบบสว่างๆอยู่นะ แล้วก็ติดมากะลองเข้าไปครับ มันเป็นจิตวิทยา เวลาผู้หญิงแต่งหน้าเนี่ยเขาจะแต่งนานใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีรูปของกินที่เขาเห็นแล้วแบบท้องร้อง จะได้รีบแต่งและรีบออกไปกิน แหม ถ้าเป็นผู้หญิงนี่หนีไม่พ้นอยู่สองเรื่องเนี่ยแหละ ของกินกับเครื่องสำอางโถ รู้ทัน อันนี้อะไรเนี่ย เอ่อ รู้สึกจะเอาไว้ใส่ อ๋อ อ่างอาบน้ำ เฮ้ยเจ๋งว่ะ นี่เราเพิ่งแต่งบ้านที่มีอ่างอาบน้ำเป็นบ้านแรกเลยเนี่ย อื้อหือ หน้าตาคุณนึกว่าอ่างล้างมือ เอาเป็นอันนี้ มีลวดลายหน่อย อันนั้นมันเหลี่ยมไป ฮึบ นี่มันบ้านหลังแรกที่เราจะมีอ่างอาบน้ำเลยนะเว้ย เพราะฉะนั้นเรามาดูด้วยกัน ติดตะปูตรงนี้ อื้อหือ เราต้องมาดูด้วยกันว่ามันทำยังไงบ้าง อือหือ มีกอกตรงนี้ ชึบ ติดน็อตเข้าไป อันนี้อะไรเนี่ย สาย อ๋อ อันนี้ อันนี้ อืม มันประกอบยากขึ้นนะ ตั้งแต่มันแอปอัพแพทใหม่เนี่ย เห็นไหม ถ้าเรากดผิดจุดมันก็จะมีขึ้นสีแดงๆเตือนว่ามึงผิดด้วย มึงไม่ได้กดตรงนี้ เสร็จแล้ว ทำไมอ่างมันเล็กจังวะ ก็พอจะแช่ได้แหละสำหรับคนตัวเล็กๆ เราก็จะได้ห้องหวานๆมาอีกห้องนึง ทีนี้ขึ้นไปดูชั้นสองต่อ อ่า ห้องข้างบน เป็นยังไงบ้างเนาะ ชั้นล่างนี่สุขสบายดีละ อือหือ ชมพู ดอกมงดอกไม้สีแป่นมาก ก่อนอื่น เดี๋ยวเรากำจัดอะไรที่มันรกๆ พวกสีๆที่มันแป่นเกินไป เราจะไม่เก็บไว้ เปลี่ยนเป็นสีขาวแทน นี่ ชึบเข้าให้ โอเค จะดูดีขึ้นนิดนึง แล้วก็ห้องนอน ถึงแล้ว โอ้โห ห้องนอนนี่บอกเลยว่าถ้าจะทำยาก เก็บไอ้นี่ก่อนเลย รั่ว เอา น็อต โอเค เรียบร้อย แล้วเราก็เช็ด ส่วนต้นไม้อ่าจริงๆมันไม่ควรจะเอามาไว้ในห้องนอนนะ เคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่าต้นไม้มันจะคายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาตอนกลางคืน แต่จริงๆมันไม่ใช่เรื่องนั้นหรอก มันเป็นเรื่องของความชื้นสัมผัสแล้วก็เอ่อเชื้อรามากกว่านะ ทางที่ดีก็หลีกเลี่ยงไว้ดีกว่านะ เดี๋ยวเราจะเก็บทุกอย่างที่มันเป็นต้นไม้ แล้วก็อีพวกสีที่มันแป่นๆทั้งหลายแหละ เพราะว่าเราต้องการที่จะคุมโทนให้มันออกเป็นแนวพาสเทลสวยๆ ใสๆ วัยรุ่นชอบ จัดไปสีขาว แล้วก็อมชมพู pastel pink มา จะเริ่มทาสีห้อง จะเคลียร์ให้หมดเลยไอ้พวกแบบลายๆอะไรเงี้ย มันเหมือนโรงละครสัตว์อะ มันไม่เข้าใจว่าจะติดทำไมสีนี้ บางคนเขาอาจจะชอบแต่เราไม่ชอบ เราชอบแบบ หวานๆ ตรงนี้ สีมันแป่นเกินนะ ไม่ผ่านไม่ผ่าน โอเค รูปนี้ ไม่เอารูปนี้ดีกว่า นี่อุตส่าห์ไปเลือกมาแต่ยังไม่รู้จะติดตรงไหนดี เอาตรงนี้แล้วกัน เห็นมันโล่งก็เลยแปะๆเข้าไป อ่ะดูหวานขึ้นนิดนึงนะ ตรงบนหัวเตียงมันจะเป็นสีชมพู เอาดอกไม้ออกได้ไหม <laughs> เออ ให้มันดูแบบโล่งๆนิดนึง อืม มีตุ๊กตงตุ๊กตา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องกระต่ายมานี่สิลูก อ่ะหมี หมีไม่เกี่ยว เอากระต่าย โอเค เข้ามุม สวย แต่งเองชมเอง และถ้าห้องนอนไม่มีผ้าม่านก็ไม่รู้จะหลับยังไง เพราะฉะนั้นเพิ่มมูลี่เข้าไป ฮึบ เอาแบบนี้ ประหยัดเนื้อที่หน่อย ถ้าเป็นผ้าม่านมันจะกินเนื้อที่มากนะ แต่ถ้าเป็นแบบมูลี่มันจะ ไม่กินเนื้อที่ เพราะมันอยู่ที่ของมัน ชึบ เรียบร้อย เป็นไงห้องเรา แล้วก็ติดโคมไฟเข้าไปซะหน่อย มา เรียบร้อย แชะ โอ้โห สวยงาม หรือเปล่า <laughs> อันนี้แล้วแต่ความชอบ แต่เราก็จะชอบประมาณนี้ ให้มันดูแบบไม่อะไรมาก ไม่รกมากนะ แล้วก็กลัวสาวๆเขาจะแต่งหน้ากันได้ไม่เต็มที่ เอ้า เพิ่มโคมไฟให้อีกอันนึง ลองเปิดสิ ชแวบ อือหือ ได้เรื่องได้เรื่อง มีอะไรน่าจะเพิ่มอีกไหมห้องนี้ จริงๆมันยังดูโล่งเกินไปนะ มันดูแบบมินิมอลมากเลยนะ จังหวะนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกัน เสร็จแล้ว ดูห้องต่อมา ขายทุกอย่างทิ้งและลงเป็นห้องคอมซะ ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะถามหากันนะว่าบ้านหลังนี้มันไม่มีห้องคอมมันแปลกๆนะ ห้องนี้เราจะพยายามเน้นเป็นห้องที่แบบเน้นใช้งานนะ ไม่ได้ตกแต่งอะไรให้สวยมาก โต๊ะคอมก็คงได้แค่ประมาณนี้แหละ มันจะดูแบบไม่ไม่ล้ำเกินอ่ะ มันจะดูวินเทจนิดนึง แล้วก็เก้าอี้จัดมา เก้าอี้ต้องเป็นสีขาวแล้วนะ เนื่องจากว่าโต๊ะมันดำไปแล้ว พื้นไม้มันก็ไม่ได้สว่าง ตามมาด้วยหน้าจอคอมพิวเตอร์โคตรอภิมหาใหญ่ โตมโหรี โอ้โห สีมันเข้ากับโต๊ะมาก สีแบบกลืนกันไปเลย มองไม่เห็นเลยอันไหนจออันไหนโต๊ะ เพราะฉะนั้นติดเบียวๆก็ได้ ไม่ต้องสวยงามเลยมาก คีย์บอร์ด เราบอกแล้วว่าห้องนี้เราจะเน้นใช้งานนะครับ ไม่ได้เน้นสวย นี่ แค่แต่งให้มันครบๆไปงั้นแหละ ต้นไม้จัดแปะเข้าไปเลย เอาเป็นสีกระถางขาวดีกว่า นี่เข้ามุมเลยครับ ได้มุมพอดี เล่นๆอยู่แหย่เท้าไปในกระถางให้หนอนไต่เท้าเล่นสนุกดี เก้าอี้ เอาไว้ให้เพื่อนนั่งเชียร์เวลาเรานั่งเล่นเกมหรืออะไรอย่างนี้ หรือไม่ก็ดูหนังด้วยกันนะ ดูกับแฟนอะไรอย่างนี้ก็ชิลดี ห้องก็ค่อนข้างจะแคบ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเปิดมิติให้ห้องนิดนึง ต้องวางรูปอะไรวันนี้เข้าไปนิดนึง โคมไฟมาก่อน ไม่ work ติดเป็นสองฝั่งดีกว่า ชึบ ฝั่งนี้อันหนึ่ง ฝั่งนี้อีกอันหนึ่ง วึบ โอเค แล้วก็ติดรูปเข้าไป เพิ่มมิติให้ห้องดูแบบกว้างขึ้นนะ ชวบเข้าให้ เรียบร้อย เสร็จละ ห้องคอมของเรา ห้องนี้ปิดประตูให้เรียบร้อยก่อน อันนี้ก็ห้องชั้นบนไม่มีอะไรละ เดี๋ยวลองไปดูเป็น อ่า โรงรถละกัน โรงรถสีม่วงแป๋ว อืม เกลียดสีมันมากเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มละเลงห้อง อ่า โรงจอดรถด้วยกันนะ โดยที่ว่าเราจะใช้เป็นสีชมพูกับสีขาวตัดกันเหมือนเดิม ก็จะใช้โทนนี้ทั้งบ้านแล้วแหละ มันมาแบบเป็นพาสเทล ก็ต้องไปให้สุดนะ จัดไปครับ ชึบชึบชึบสีม่วงมันก็แป่นเกิน ไม่รู้ทำได้ยังไง คือแบบเข้าใจเลยว่าเขาอาจจะคนดังเขาก็เลยต้องทำให้มันแบบมันมีสีสันที่แบบแปลกตาจะได้เป็นที่สะดุดตาได้ง่ายๆอะไรประมาณนี้แบบมันต้องมีจุดขายเฉพาะตัว สีพื้นเอาเป็นอันนี้ดีกว่า นี่เซรามิก ลายนี่แบบเหมือนถนนยุโรปอะไรอย่างงี้ นี่ หิน แล้วก็ขายโคมไฟทิ้ง มันติดใกล้กันเกินไป มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวเราแต่งให้ห้องนี้มันแบบสว่างจ้าเป็นงานมอเตอร์โชว์เลยดีกว่า เออ ได้ไอเดียละ โคมไฟฮาโลเจน lamp อันนี้มันมีแบบมินิด้วยนะ เดี๋ยวติดดาวไลท์แบบมินิมั่ง ชึบ เพิ่มเข้าไปอีก ติดแบบใหญ่เยอะละ เอาแบบมินิมั่ง อาจจะสวยกว่า เออ มันก็สวยดีนะ แล้วก็เพิ่มไอ้นี่เข้าไปเลย ไอเทมที่แบบแสบดากกันเลยทีเดียว ชึบ แค่โคมเดียวเท่านั้นแหละ เดี๋ยวรู้เรื่อง ติดนี้ต่อ ดาวไลท์เล็ก ชึบ เปิด โอ้โห แสงมันจ้าซะเหลือเกิน นี่แบบสว่างอะไรได้ขนาดนี้ เอาเงี้ยแหละ ชอบ เสร็จไปอีกห้องนึง เดี๋ยวก่อนตรงนี้ ผนังมันโล่งไปนะ ต้องมีอะไรตกแต่งนิดนึง เอาสักรูป สักรูป สักรูป รูปไหนดี รูปที่มันใหญ่ๆอ่ะ แบบเต็มผนังอ่ะ ไม่ใช่รูปที่เราแต่งเอง มันจะเลือกขนาดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องหาเอง รูปไหนที่มันน่าจะใหญ่ อ่า รูปนี้ดีกว่า เพราะว่าบ้านหลังแรกเราก็มีติดอยู่ ชึบเข้าให้ เสร็จละ เรียบร้อย ห้องนี้ เปิดไฟก็เรียบร้อย โอ้โห กระตุกเลย ไฟเยอะเกินนี่ไม่ได้นะ ถ้าเกิดสมมุติว่าไปห้องไหนนี่ก็ต้องปิดไฟห้องอื่นก่อน ไม่งั้นจะกระตุกอย่างสภาพนี้เลย เอาละฮะ แล้วบ้านหลังนี้ก็เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าบ้านหลังนี้จะได้ราคาทั้งหมดอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ เราจะเริ่มใน สาม สอง หนึ่ง ไป คนแรกเปิดราคาให้เราที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน คนที่สอง เปิดไปที่ หนึ่งแสนหกหมื่น นะ คนที่สาม หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน นะเป็นครอบครัวใหญ่เลย อันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน เหมือนเดิม โอ้โห ราคาแบบน่าเกลียดมาก หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน อีกแล้ว โดนัลด์ทรัมป์ให้ไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น แล้ว ราคาขึ้นฮวบเลย ฮวบมันขึ้นแล้ววะเนี่ย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน คือแบบแทบจะไม่ค่อยให้ราคากันเท่าไหร่เลย หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน คนนี้เจ๊ผมม่วง หนึ่งแสนแปดหมื่น อันนี้ โอ้โห สองสามีภรรยาคุณตากับคุณยายได้ไปที่ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบห้าจุดแปดเจ็ด เหรียญ เฮ้อ ส่วนกำไรอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน กว่าเหรียญนะครับ ที่ได้มากับเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนิดๆ มาจบละสำหรับบ้านหลังนี้ เป็นไงกันบ้างแล้วครับสำหรับบ้านหลังเมื่อสักครู่นี้ ใครที่ชอบห้องไหนมากที่สุดอย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วย จริงๆเราก็ไม่ได้ชอบสีชมพูเลยเท่าไหร่นะ แต่เห็นน้องๆ request มาก็อ่ะโอเค เดี๋ยวจัดให้แล้วกัน ใครที่อยากจะดูบ้านแบบแนวสาวน้อย อะไรพวกนี้ก็เดี๋ยวให้ไปตามดูช่องของเบลบูบี้ก็ได้เขาจะลงคลิป House Flipper แล้วเหมือนกันนะ เห็นได้ข่าวมา ถูกใจชอบใจกันอย่าเก็บไว้ดูคนเดียวแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะ ใครเพิ่งมาใหม่อย่าลืมซับกระดิ่งกด subscribe แล้วไปเจอกันใหม่ใน part ที่ แปด ลาทุกคนกันไปก่อนครับ ด้วยภาพ after อย่างเดียวเพราะว่า before ลืมถ่ายนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย